ขอบคุณเจ้าท่านอาจารย์วันลบ ภาคินัทนะเจ้า ซึ่งอาจารย์ปัจจุบันนี้อาจารย์ก็เป็น นายกสมาพันธ์แพทย์แผนไทยล้านนานะเจ้า ลำดับต่อไปเจ้าน้องยอดเจ้า
ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ชลิต เขาวงทองนะครับ มาให้โอวาทแก่พวกเราแล้วก็ให้พรพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ ท่าน ผู้มีบุญและผู้เจริญทั้งหลาย โอ้ทั้งคู่เหมือนพระเลย ก็ในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของ สมองคนเราเนี่ย มัน จำได้เรื่องอะไรได้ไม่ค่อยหมดนะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลาเราจะสอบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะ ไม่มี ความรู้บรรจุลงไปผมว่า สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยปีเก่าที่ผ่านมาเนี่ย อะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยนะครับผมว่า ลบทิ้งไปบ้างนะครับ ลบทิ้งหมายความว่าละทิ้งไปนะครับไม่ต้องเก็บเอามาคิดอีกแล้วนะครับ ทำไมถึงจะต้องว่า จะต้องจำไปจนวันตายนะครับ ส่วนใหญ่เราจะจำแต่เรื่องไม่ดีใช่ไหม ควรจะจำแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยหลายท่านนี่เข้าใจว่าคงมีเหมือนผมนี่แหละ ก็หลายๆหลายๆอย่างสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งเรื่องของการพูดจาหรือว่า สิ่งที่เราประสบมาต่างๆนะครับ ไม่ต้องเอามาจำในปีใหม่นี้นะครับแล้วก็มันก็จะลบทิ้งหายไป แต่ถ้าเกิดว่า เราจำอยู่นะครับมันก็จะจำข้ามปีไป นะครับแล้วก็มันก็จะไปค่อยๆแสดงออกอย่างน้อยๆก็ แสดงมาทางหน้าตานะครับแสดงมาทางแววตานะครับ ผมชอบสังเกตคนนะดูตานี่ก็จะรู้เพราะว่าเขาบอกว่าสายตานี่มันเป็นประตูของหัวใจใช่ไหมครับเราจะรู้เลยว่าคนนี้เนี่ย มีความทุกข์หรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆก็จะดูออกทางดวงตานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในสมองเราเนี่ย ทุกอย่างเลยนะครับลบทิ้งไปบ้างนะครับอันไหนค่อยๆลบไป เรื่องนี้นี่ มันจะค่อยๆฝึกนะฮะค่อยๆฝึกผมนี่ก็ฝึกมาหลายปีแล้วนะครับไอ้เรื่องไม่ดีนี่จะไม่จำเลยนะครับจะจำแต่เรื่องดีๆวิธีการก็อาจจะทำได้ง่ายๆนะครับก็คือว่าบันทึกไว้นะครับว่าอันไหนเรื่องดีอันไหนเรื่องไม่ดี เรื่องดีเราก็จำนะครับเรื่องไม่ดีเราก็ไม่จำนะครับ แล้วก็สำหรับ ผู้เข้าสอบนะครับก็ผมคิดว่าวันนี้ นะใครที่มีความตั้งใจมานะครับอยากจะมาเคารพครูบาอาจารย์ปู่ นะท่านบรมครูเนี่ยผมคิดว่า คนนั้นเนี่ย สอบได้ <laughs> เพราะว่า ถึงแม้ว่าเดาก็เดาถูกกันนะครับนะ ถึงแม้ว่าเป็นการเดาก็เดาถูกนะเพราะว่าแปลกเหมือนกันนะครับ ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับจะต้องเฮงด้วยนะครับต้องเฮงด้วยแล้วก็ ตอนผมเข้าสอบเนี่ยผมจะทำอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า จะบอกบรมครูว่า ถ้าหากว่าผมทำได้แล้วเนี่ยหรือว่าผมได้ใบประกอบโรคศิลปะแล้วเนี่ยผมจะทำอะไร ผมก็บอกบรมครูว่า ผมจะช่วยเหลือคน ทุกวิถีทางนะครับ ส่วนผลตอบแทนเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเราก็มีอาชีพของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีอาชีพอะไรนะอย่างที่อาจารย์กิติบอกก็จะมาเอง นะครับจะมาเองนะครับสิ่งที่ดีๆจะเข้ามาเป็นมงคลชีวิตเราเพราะนั้นเราก็ตั้งใจว่า ขอบรมครูว่าถ้าสอบได้แล้วเนี่ยเราจะช่วยคนนะครับครึ่งหนึ่งอย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งนะ ก็จะได้เองนะครับไม่ว่าจะสอบอะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จเองแล้วก็ สำเร็จเท่านั้นไม่พอนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะขอว่าเราเป็นครูสอนให้เขาถ่ายทอดให้เขานะครับ ก็ ทุกคนเนี่ยนะก็มีสิทธิ์เป็นครูได้หมดนะครับภายใน5ปีนี้ก็เป็นได้ละ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่ได้ใบมาแล้วก็รอ5ปีนะครับตามกฎหมาย นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นครูให้ตัวเองไปก่อนนะครับสอนให้ตัวเองไปก่อนบางคนไม่มีคนไข้ ผมก็ไปช่วยอาจารย์วิไลลักษณ์เปิดคลินิกเนี่ยไม่มีคนไข้สักคนหนึ่งเลยนะครับทางด้านแพทย์แผนไทยเนี่ย แต่ว่าอันนั้นหมายถึงว่าในนามแต่จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย คนที่มาคุยกับเราเนี่ยเราก็นับเป็นคนไข้ของเราได้ นะครับคนไข้หมายความว่าทั้งด้านเรื่องของความไม่สบายใจ นะครับหรือว่าเรื่องของการปรึกษาอะไรเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับอันนั้นก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยเขานะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นครูมาแล้ว27ปีนะครับทุกวันนี้ก็คือ เหมือนกับว่าเป็นวิทยาทานเราเป็นวิทยาทานความรู้ที่เราให้เนี่ย สิ่งที่ได้มาเนี่ยเป็นมงคลชีวิตกับตัวเองทั้งนั้นเลยเพราะว่าพ่อแม่เราก็มีสุขภาพดีพี่น้องมีสุขภาพดีหมดเลย แต่ว่า ส่วนที่ได้จากแพทย์แผนไทยเนี่ย เหมือนกับขาดทุนนะขาดทุนด้านตัวเลข <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ได้มานี่มันคุ้มค่ามากเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดแต่ตัวเลขนะ เราก็เหมือนเราขาดทุนนะครับเราก็ขาดทุนแต่นี่ก็อยากจะให้เป็นข้อคิดไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ วันปีใหม่ก็ขอขอบคุณทาง สมาคมแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็สมาพันธ์การแพทย์แผนไทยล้านนาด้วยนะครับที่เชิญผม มานะครับแล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอให้ช่วย ดลบันดาลให้ชาวแพทย์แผนไทยทุกคนทั้งครูบาอาจารย์ที่สอนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่มีใบประกอบโรคศิลป์แล้วอะไรเงี้ยนะครับทุกๆคนจงมีความสุขมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ขอให้ ร่ำรวย ความรู้ นะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้คนอื่นต่อไปขอบคุณมากครับ